ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำการ แจกบายพาสตัวปีกนกนะครับผมนะ ใช้แก้ขัด บายพาส ตัวหัวสมองไปก่อนนะครับผมนะโอเคเนาะ ทำการเข้าเกมไปเลยนะครับผมนะ คือไอ้บายพาสตัวสมองเนี่ยทุกคนน่าจะเจอเหมือนกันนะครับผมนะว่ามัน error ห้าศูนย์สองเนาะห้าศูนย์สอง gateway น่าจะอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ของไอ ตัวบายพาสตัวสมองนั่นแหละครับผมนะ ไม่รู้ว่าอาจจะโดนยิงเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่า อันนี้ก็ รอทาง ผู้พัฒนาเขา ทำการแก้ไขเนาะครับผมนะ โอเคเรียบร้อยแล้วครับผมนะทำการเข้าเกมเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะว่ามันยังรูปคอมยังขึ้นอยู่นะดูนะครับรูปคอมยังขึ้นอยู่นะ อันนี้คือผมมาแจกแก้ขัดเฉยๆนะ วันที่ก็ยี่สิบหกนะ ดูด้วยนะ ดูด้วยนะ โอเคเนาะ ทำการ logout แล้วมารออยู่หน้า login นะครับผมนะ แล้วทำการเข้าตัวบายพาสเนาะ run admin ให้เรียบร้อยนะ โอเคมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ แล้วให้ทำการกดบายพาสไปเลยนะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งให้มันขึ้น สีเขียวเนาะ โอเค ขึ้นสีเขียวเรียบร้อยนะครับทำการล็อกอิน เลยนะครับผมนะ โอเคผมล็อกอินด้วย Google นะ โอเค นี่แหละครับผมนะ ก็รูปความหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ย้ำนะว่าตัวนี้ใช้แก้ขัดไปก่อน เดี๋ยวรอ ตัวสมองอัปเดตเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกทีนึงนะครับผมเนาะ โอเคนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะ มีแค่นี้แล้วนะครับผมนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม See you.